น้องข้าวป้ามีอะไรจะถามน้องข้าว เดี๋ยวน้องข้าวมา 80 ลบ 69เหลือเท่าไหร่
18ไหม
69 ลบ 22
ก็เป็น4ไหม
เท่าไหร่
47ไหม
32 minus 9 ลูก
23ไหม
23 ลบ 9
23 ลบ 9เหรอ 14ไหม
14 ลบ 8
เหลือ6ไหม
6 ลบ 5
1
14 บวก 17
31ไหม
31 บวก 15
46ไหม
46 บวก 13
มันคืออะไร
46 บวก 13
แล้วมันก็เป็น
46 บวก 13 ข้างหลัง ข้างหน้า 4 บวก 1
59ไหม
59 บวก 11 59 บวก 11
70ไหม
70 บวก 15
85
85 บวก 9
94ไหม
94 บวก 6
100
โอเค 9 หาร 3
3ไหม
12 หาร 6
2ไหม
18 หาร 3
6ไหม
27 หาร 9
3ไหม
36 หาร 6
6ไหม
49 หาร 7
49หาร7ก็เลยเจ็บไหม
24 หาร 2
ทำไมมันต้องมี24หาร2
24 หาร 2 ข้างหน้าคือ 2 ข้างหลังคือ 4 เอา 2 ไปหาร 1
12 ไหม
36 หาร 3
12ไหม
48 หาร 4
12ไหม
108 หาร 9
108 12
144 หาร 12
104หาร12เหรอ ก็เลย12
ต่อ